ตะเวนไก่จะตรุกดินพี่น้อง พอมาแล้วร้อย พอมาแต่เวียกแล้ว ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง เกียรติจะหน้าห้องแอ๊ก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 
นอน
หันมาใส่หมอพี่น้องคาบอันนี้ยิงแม่ลวกผักบุ้งเมื่อกี้นี่เฮาก็เลยบ่ได้ไปถู อ้ายอ้ายบ่วนอ้ายป้าบอกเองฮอดยามป้าบอกเอง หมอกาขัวมักพริกผักพายพี่น้องมันก็เลยดำในนั้น
กลับไป วะ
ยังทำทีมาตกในน้ำอยู่บ่
ไอ้ไอ้ตรงเราจะตรงเอาไอ้จะตรง
มักอื้ออีลอย
ตรงกินจะมันเปื่อย โอ้ย
ยำยำจัมโบ้ เครื่องหมาย
หมู
การจดทะเบียน
หวยน้อยเนี่ยมันตกประเดี๋ยวมือ
รสต้มยำ กุ้งเข้มข้น
หวยใส่หนังก็อีพ่อ
ทำจากกุ้งแท้ๆ
พ่อวิ่งอ่ะ
แซ่บถึงเครื่องต้มยำ บริโฆษณาเด้อพี่น้องอันนี้ให้เบิ่งเนาะ
หวยใส่บาตรพ่อจะให้
อ่านสุฟังพี่น้อง
จะเอาด้วยเอาด้วย
อามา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 น้ำยังบ่ฮ้อนซ้ำนี่ลูกหลานก็นั่งถาเลยซ้ออยู่พี่น้อง มา คอยทำสู่เด็กกินทีละเล็กทีละหน่อยพี่น้องค่ะ บ่ได้คอยออกคลิปพี่น้อง
เดี๋ยวแกะมือแกะให้
อ้ายเจ้าบ่โสน้องไม่อ้าย ไม่ได้ซุมเจ้านะ
อะ
เออห่อนี่เนาะบักอ้ายเอาหายแล้วก็ห่อนี่ก็น้องยืนให้ สุดสุดท้ายพี่น้องสุดสุดท้ายท้ายสุด ตั้งแต่เพิ่นฝากมาแต่พุ่นแหละ
เด้อ กินน้ำกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
มูหยิบกินตีนเจ้า
มันหยิบ
โน้ไอ้มูหยิบมันที่มันมันตกใส่พื้นเนี่ย ตกใส่พื้นนี่มันก็หยิบกินอีหมูน้ำหมานะ นี่
เดี๋ยวร้อยพอมาแล้วลูก เอาตุกน้ำมาให้ป้าอีกไว้
ฮะ
ตุกน้ำมาให้ป้าอีก
งาม งามกูเด้อ
เสียงเสียงหมอลำพ่อใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย
เจอ
พังอยู่อันทีวีอยู่โทรทัศน์
นั่นน่ะตัวงาม
พูนเอ็ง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 อยู่หวังว่าคงไม่ติดลิขสิทธิ์กันเด้อพี่น้อง อัน แนวผลหมักพี่น้องเพิ่นก็เลยเปิดดังดัง
เจอ
อิหยัง ลวกผักอันนั้นนะ
ยา
อีเมฮะก็ลวกผักบงแล้วเมื่อกี้นี่ เอามาเอามาอย่าเอาไปดิของป้าเอามาลูกมาเอามาอ้ายมา
ก็ทำไม
โอ้บักอ้ายกะเนาะมาโสอยู่ ลวกมาม่าให้ลูกแล้วก่อน กินมาม่าแล้วก่อนจะสิลวกให้
ตำแจ้วไว้ได้ตำแจ้ว
อีมูเยอะไปวิน
อ้าว
นะตำแจ้วลวกผักตำแจ้วหรอวะบ่ตำก็
เออตำกันให้แล้วเวียกข่อยก่อนใช้อามาอันหนึ่งนะ
อุ้ย
ร้อยอามาให้แม่ลูก
มามามาใส่น่ะ
อามาอันตู้แล้วเบิดอะไร
โอ้ย ก็บ่ได้กินจะก็จ้องไว้
แต่ยังบ่ได้กินติ
เอาตัวชอบจ้องไว้นะ
เออข่อยก็หาก็ออกมาลวกนี่น่ะแล้วผัดเบิด โจรหลักใครตู้ โจรหมุ่ง
ใช่มันจะกินอยู่บ่เลยลวกกิน
นี่ได้อะไรนะ
โอ้ยอย่าเผาอันนั้นถวยบ่วงไรโอ้ย
น่ะ
แห้งแล้วเก็บเขาแล้ว กินกินน้ำกันเด้อ เขาถ่ายคลิปกินน้ำกัน หอบสุดท้ายแล้วนี่บ่กินแล้วอดได้นี่ กะปิมึงเอาลงมาแล้วสุ
นะ
นี่ไปแม่ใหญ่คือไปเอากะปินะ
พลังตู้นะ
ไปได้สิสุกเลยนี่ ฉันเกินให้ร้านนะลงมาให้ เฮ็ดเองนั่นน่ะแต้มปากแต้มตา ปักอ้ายทุญาป้าลุงไหมลูกค่อยพักเสริมยังบ่ เบิ่งขอยไปหามึงก่อน ทุญาป้าลุงก่อน
ยาปะวง โยโย
พักเสริมเบิดป้าขึ้นกินขึ้นกินมาม่าป้า
โย โย
ซากอยู่บ่ให้ต้มนะ
โย โย
บ่ได้สัก
เจ้า
เบิ่งแมงตับเต่า
เออ
บ่พาเบิ่งเบิ่งเบิ่งกินมาม่าก่อนจังเบิ่ง
กินมาม่าก่อนกินมาม่าก่อน
มาม่ากินมาม่าก่อนมาค่อยขึ้นเบิ่ง
พักใส่หนีฮะ
มาแม่ซุ่ม
ไข่ส้มเดี๋ยวบ่กินบ่
มันได้กินอ่ะ
พอลวกกินแล้วเมื่อกี้นี่
เย้
ลวกแล้วบ่
เย้
กะปิอย่าไปเฮ็ดอย่าไปปิ้งขึ้นปิ้งลงโอ้ยน้องลูกเอ้ย เจ้านี่ก็ดื้อบทเดี๋ยวธรรมดา
เย้ บวงดิ บวงฮะ
สบายดีพี่น้องมาไหมโอ้ มาไหมอีเมตักให้เจ้าเด้อบัดนี้เด้อ อีเมป้อนเจ้าเด้อลูกเด้อ
ใจเจ้า
เปิดอยู่บ่ เปิดอยู่บ่
เปิดให้แล้ว
เห็นอยู่บ่เด้
จอยป้อนบ่
ใจเจ้า
สบายดี
จอยป้อนแล้วไปอยู่ทางจอย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่อยู่หั่นแหละ
มาแม่ป้อนเองมานี่
โอ้หมูเป็ดกับคือบ่แต่ดิบมาเลย
มึงดูเฮ้ยถูเองเหรอได้
รู้บ่
อืมเห็นเจ้าถูแล้วก็ถูจังจะเห็นบ่เห็นกล่อง
ค่อยนะ
เจ้าเจ้าเจ้า เดี๋ยวบังก่อนจอยเห็นกล่องวะ
ไปเบิ่งทำน้องเห็นบ่ จะมานั่งพี่บ่เรียกมานั่งเบื้อง
เห็นนี่หมูน้องจอยก็เห็นน้องจอย
ผักกับบ่มาเนาะเฮ้ย
เออพักบ่มีพักเบิดล่ะ
เอา
ผักเสริมนะได้
บังคำนั่งทางนั้นลูก
บ่
ผักเสริม
บ่มันกล้องให้เห็นลุงเด้บังคำนั่งนะหันแล้ว บ่ให้
มันสิโต
เดียวนี่เด้อ น้ำจะออกกินอยู่นอกกูบ่ ฮะ กินอยู่นอกบ่
กินนะจ้า
ยับเข้ามา
ลาเจ้าละ
เออ กินก่อนกินก่อนเอา มันห่อนกระเป๋า อืม กินอันนี้ห่อนๆแหละไปแล้วมันลวกปากเลยไปอัน มากินข้าวแล้วบ่อยากแซ่บ
มีพักดอกพักบุรพาพักกัน คือไปนั่งไก่แฮะ
จัก ถ้าออกแซ่มันเย็นก่อน เบิ่งให้ตัดมันจะลวกบ่เอาตัวนี้
ได้ ได้
เอาเลยอ่ะ
ได้ได้แน่
ฮะ เบิ่งเต่าบ่
ได้ได้
ปอนบ่
ได้ได้
กินก่อนยังเบิ่ง
ได้ได้ได้
กินก้อนนี่กินก้อน
ได้ได้ ได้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 
ตำเบิ่งท่าจอยมาอยู่แล้วนี่เนาะ
เออมาจะหึงอ่ะ
หาเผาจับไปมาหมดทันได้นะทันที่จับโอ้ยมาหมดทันได้ก็จับไปได้เศร้า จังน้อยก็ให้เลยนะ
อ่ะเนี่ยอ่ะกินมาม่าพ่อมา
เบิ่งดูหาได้อยู่บ่นะ ข้าวเป็ดนะให้มันเลื่อนเอา
พอได้
เอางูนี่ใช่ไหม เอ๊ะ
อืม
โยกเขาเส้นนี่แบบนี้
ตัวหนึ่งมือเขาเชีย
อืม
ได้ไหนนะเขาใจ
มาพี่มาพี่มาพี่
ไปทางนี้ไปทางพี่ เอาพอดพอด
ให้เบิ้งพ่อนให้เบิ้ง
เออพอดพอดนั่นเดีฮะ
เออเออเอออืม
นั่นเด็กเบิ่งลำเรื่องนะ
มาพ่อนพี่พ่อนพี่จอยบ่เห็นมาพ่อนพี่จอยบ่เห็น พ่อนพี่พ่อนข้างจอยพี่มา มาพ่อนอยู่ข้างจอยพี่จอยบ่เห็น เขาก็ อ่ะพ่อนพ่อนมาดิพ่อนอ่ะพ่อนให้จอยเบิ้ง
มาเฮ้ย
เออพ่อนพ่อนเนี่ยเออพ่อน พ่อนเออพ่อน
อืมอ่ะไปเลย มาพอดกินเหรอ
เดี๋ยวนี้แม่ในสวนนี่แม่จงมา เอาเอา เอา คันได้เบิ่งระบบกินยังดอกมีแต่ว่ายังฮ้อน เดี๋ยวแม่จงว่าหาอยู่ เบิ่งหนึ่งจ้ะ อีกบ่ฮะ
ตากทำไม
เบิ่งเด้อ
อ้าวห้องกินเดียวนึง
เอา
ห้องกินน้อยเดียวนึง
เออเออเออ
เออเออ
มือจ้องยืดแน่
มาจึงมา มาเดียว สอง
เอาลูกอาหารมันเย็นแล้ว อันเนี้ย ของลูกตัวนี้
เก่งแสะ
อืมน้องอยากกิน
จะห่อตรง
เบิดแล้วสาม เบิดแล้วมีแต่ว่าให้น้องนี่น้อยเดียวนี่
สามห่อบ่นี่นะ
อืม
คือน้อยแต่
แบบนี้มันน้อย น้อยหักแซ่บ เขาบไดเน้นปริมาณเขาเน้นเขาเน้นอัน
อืมน้อย
คุณภาพ ความแซ่บมันครบสุดพี่น้อง อำลาพระจากพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้าแซ่บแห้ง ไปแล้ว
แต่แนวนั้นน่ะบ่หมดสองห่อนะ
ฮะ
แต่ในมีเฮาซื้อนี่นะบ่หมดสองห่อเขากินห่อนึงก็ยังบ่เบิด
อืม มันอันน่ะมันอึมันอืดขึ้นได้